นั่นเลยค่ะ วันนี้ทางคุณจะมาสอนพนักงานออฟฟิศนะในการทำข้อสอบ TOEIC นะฮะนี่คือน้องแนทค่ะนะครับน้องแนทครับเคยสอบ TOEIC มาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะครูดิว
เราคิดว่าถ้าไปสอบจะได้คะแนนเท่าไหร่
หนูคิดว่า สามร้อย ก็เก่งแล้วครูดิว
สามร้อยเองเหรอเธอ
หนูไม่มีพื้นฐานเลย
พื้นฐานไม่มีเลย
เอาจริงๆคือไม่มีพื้นฐานเลย ลืมไปหมดแล้วตอนนี้
แสดงว่าถ้าให้ข้อสอบเธอทำเลยเธอจะทำไม่ได้ถูกปะ
ไม่ได้แน่นอน
อืมนะครับไม่เป็นไรค่ะ
<chuckles> ไม่ได้แน่นอน
วันนี้ครูดิวจะมีกลอนแล้วก็จะดูซิว่าถ้าครูดิวสอนข้อหนึ่งน้องแนททำอีกข้อหนึ่งโดยมีกลอนครูดิวช่วยนะฮะดูซิว่า
อืม
สี่สิบห้า วิเนี่ยต่อข้อนะฮะน้องจะทำทันไหม
ทำไมถึงต้อง สี่สิบห้า วิคะ
เพราะข้อสอบมี สองร้อย ข้อ
อืม
ถ้าหารต่อข้อกับเวลาที่มีเนี่ย มันจะตกแค่ สี่สิบห้า วิเท่านั้น ต้องไม่เกินนะฮะ
อืม
ถ้าเกินคือจะทำไม่ทัน
คือถ้าเราทำเกิน เราก็จะเสียคะแนนไปเลย
ถูกต้องคะแนนมันจะเสียไปเลยเธอ
ยากมากครูดิว แค่โจทย์ก็ยากแล้ว ต้องทำให้ทันเวลาอีก
บอกเลยว่า ใช่นะฮะ บอกเลยว่าข้อสอบวันนี้นะฮะเป็นข้อสอบเหมือนของจริง
อืม
ศัพท์ยากเท่าของจริง ความยาวเท่าของจริง หลังจากท่องกลอนแล้วน้องแนททำ สี่สิบห้า วินะ
อืม
คุณบอกเลยว่าวิดีโอนี้จะไม่มีการตัดหรือคัดใดๆทั้งสิ้นค่ะ ดูซิว่าน้องจะทำได้ไหม
ก็คือจับเวลายาวเลย
จะเวลายาวเลยค่ะ
สี่สิบห้า วิตื่นเต้นครูดิว
แต่ต้องไม่ถึง แต่ห้ามเกิน สี่สิบห้า วินะเท่านั้นนะคะพร้อมยัง
โอเค อ่ะหนูจะพยายาม โอเค พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะอ่ะ
เอาเลย
พร้อมแล้วไปค่ะ ข้อนี้บอกเลยว่ายากมาก แต่ได้เลยค่ะศัพท์มันยากมากนะคะ ดูจากโจทย์ค่ะ เขาบอกว่า lawmakers must find a way to cut another eleven million dollars from this year's budget to fix the error เฮ้ยแกอ่ะที่เป็นเธอจะตอบข้อไหนอะงงๆปะ
อันเนี้ยคือยากมากที่แบบ choice คล้ายๆกันอย่างเงี้ย เด็กเอาจริงๆไม่รู้หรอกครูดิว
ใช่ปะ
หนูก็ไม่รู้
งง
อืม
นั่นเลยค่ะ แต่มันจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าเธอท่องกลอนนี้นะฮะอ่ะเห็นคำว่าเห็นคำว่า
อืม
must ไหม
must อ่ะ
must เป็น verb ช่วยเขียน v จุดข้างบนค่ะ find แปลว่าค้นพบเป็น v จุดเหมือนกันนะฮะ
มีจุด
verb ตบหน้าตบหลังถูกปะคุณคุ้นไหม
อืม คุณคุณละ
อ่ะท่องก่อนคุณดิวค่ะ verb ตบหน้าตบหลังตรงกลางคือ
ตบหน้าตบหลังตรงกลางคือ adverb verb ตบหน้าตบหลังตรงกลางคือ adverb
adverb verb ตบหน้าตบหลังตรงกลางคือ adverb แสดงว่า verb ตบหน้าตบหลัง ตรงกลางคือ
adverb
adverb เฮ้ยแกเริ่มง่ายแล้วว่า
ง่ายเลยครูดิวทีนี้
ต่อข้อไหนเนี่ย
adverb คืออะไรครูดิว
adverb คือ ad
<laughs> ช็อต
adverb คือจะต้องมี ly ลงท้ายเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มี
อ่า
ly ลงท้ายเป็น adverb ทั้งหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้คือการง่ายมากแปลไม่ออกค่ะ
ง่ายมาก
แต่การเลยตอบข้อ
สี่
C เก่งมากค่ะ
อ่า
quickly แปลว่าอย่างเร็วนะฮะ
อืม
ส่วนข้อ A เนี่ย quicker เป็นขั้นกว่านะฮะ ข้อ B เนี่ย quickest เป็นขั้นสูงสุด แล้วก็ข้อ C เอาข้อ D dog quickness เป็นคำนาม
อื
N จุดนะฮะ
ม
โอเคไหม lawmakers แปลว่าผู้เป็นคนทำกฎหมายขึ้นมาค่ะ จะต้อง must quickly find คือต้องหาอย่างด่วนเลยค่ะ a way วิธีการในการ cut another eleven million dollars คือในการตัดเงินออกไปสัก สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะฮะ from this year budget จาก budget ของปีนี้ในการ fix the error คือในการซ่อมข้อผิดพลาด ในการแก้ข้อผิดพลาดครั้งนี้ ตอนแรกเธอบอกมันยาก
คือ
choice ที่เหมือนกันถูกป่ะ
ใช่
เออแต่ว่าถ้ามีกลอนครูดิวช่วยนี่ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ เราแยกออกเลยว่าคือประเภทอะไรอะ
คิดว่าข้อ คิดว่าข้อถัดไปเธอทำได้ปะ
หนูว่าได้ เพราะว่าหนูท่องกลอนได้แล้ว
ได้ไหม
หนูจำได้ละ
อ่าโอเคนะฮะไปดูข้อต่อไปทดสอบน้องแนทค่ะพร้อมยังสี่สิบห้าวินะ
อืม โอเค
พร้อมแล้วเริ่ม
อ่ะ was เป็น verb
อืม
intimated คือ verb
ดูได้ไงอ่ะ W E D
ใช่ เพราะว่า intimated เติม ed
เป็น
เป็น verb
verb แปลออกไหม
แปลไม่ออก
แต่ว่า verb อยู่หน้า
แต่ว่ารู้ verb อยู่หน้า อยู่หลัง ตรงกลางคือ adverb
อีกที verb ตบหน้าตบหลังตรงกลางคือ
ตบหลังตรงกลางคือ adverb
adverb ท่องกลอนนี้นะฮะ ตอบคือ
ข้อ B boy ค่ะ
เก่งมากข้อ B ค่ะ inaccurately นะฮะ
อ่า
เก่งมากค่ะคำว่า inaccurately เนี่ย เป็นศัพท์ยากมากแปลไทยว่าไม่ถูกต้องไม่แม่นยำนั่นเอง
อืม อื
แต่เป็น ly นะ
ม
เป็น adverb มีข้อเดียวค่ะ
adverb
เพราะอะไร verb ตบหน้าตบหลัง
ตบหลัง
ตรงกลางคือ
ตรงกลางคือ adverb
adverb นะฮะตอบข้อ B boy ส่วนข้อ A นะฮะ C C ลงท้ายเป็นคำนามเขียน N จุดเข้าไปค่ะ ข้อ B เป็น adverb นะมี ly ข้อ C inaccurate เป็นอะไรเอ่ย
เป็นนาม
อย่ามา
เป็นปกติ
ตัด ly ทิ้งสิ
อ๋อ เป็น adverb adjective
นะ เออ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัด ly ทิ้งไปอะไร adjective นะฮะ
adjective
แล้วก็ข้อ D dog เหมือนข้อ A แต่ว่าเติม s อ่ะ มันคืออะไรคำนามเหมือนกัน
อืม อืม
แค่เป็นพหูพจน์เฉยๆ เห็นปะ
อืม
แปลไม่ออกสักคำแต่วิเคราะห์ได้หมดเลยอ่ะ
ยากมากใช่
เออเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบข้อ B boy แปลไทยอย่างนี้นะครับแปลว่า because the number of staff registering for the seminar แปลว่า เพราะว่าจำนวน staff ที่ลงทะเบียนเข้ามาร่วมงานสัมมนาเนี่ย was estimated แปลว่าถูกประมาณการอย่างไม่ถูกต้อง
อืม
inaccurately นะฮะ Mister Kim had to book a larger meeting room คุณคิมจึงต้องไปจองห้องที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง
อ
ถูกืปะไปต่อข้อต่อไปนี่คือกลอนถัดไปนะ
ม
แต่โจทย์ยากจริงๆนะเนี่ยเอาจริงปะยากไหม
ยากครูดิว
universally พวกนี้แปลได้ไหม
คือแบบมันคำมันคล้ายกันไง
เออ หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะฮะอ่ะ
ใช่
ดูซิว่ามันจะง่าย หรือจะยากที่คิดเธอคิดหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่า
อืม
Neobux has more than three thousand stores in the United States and twenty-five other countries and its logo is ขีดค่ะ recognizable นะฮะเห็นคำว่า recognizable ไหมข้างหลังเห็นปะ
อืมเห็นค่ะ
ble ble เป็นอะไรคะ
Bubble เป็น adverb
ไม่ค่ะ เมื่อกี้ยังตอบถูกอยู่เลยเออ
อ่า
ble ble อะไร
เป็น adjective
adjective เออ นะฮะ adjective ค่ะนะฮะไปเขียนไป adj นะฮะนะฮะทุกคนหาข้อนี้นะถ้าเห็นคำว่า
อ่า
ble ตามหลังนะ เป็น adjective นะฮะ อะไรอยู่หน้า adjective เนี่ย ให้คิดอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่อยู่หน้าก็คือสิ่งที่มาขยายข้างหลังนั่นเองนะฮะเพราะเนี่ยอะไรขยาย adjective ให้เธอท่องกลอนตามครูดิวนะคะอ่ะกลอนนี้เขาเรียกว่ากลอน adverb
อืม
วิธีการง่ายมากค่ะ คืออย่างนี้ A จนทำตามครูดิว A นะอ่ะ A นะฮะ
ทำอย่างนี้ด้วย A
แล้วก็ V adverb เนาะ
V
adverb อย่างนี้ adverb อ่ะดูครูดิวนะคะสามสี่
adverb
adverb ขยาย verb ขยาย adjective ขยาย adverb ด้วยกันเอง <laughs>
ต้องมี อ่าด้วยใช่ไหมครูดิว
ต้องมีด้วยเธอนะคะอีกทีหนึ่ง adverb ขยาย verb ขยาย adjective ขยาย adverb ด้วยกันเอง
อันนี้เรียกว่ากรไหมคะ เรียกว่า
เป็นกลอนกลอนจังหวะเออนะคะ
กลอนจังหวะปรบมือ
ไม่ได้ไม่เขาเรียกไม่ได้แบบว่ามีสัมผัสอะไรมากมาย
อ๋อ
แต่วิธีการจำคือลดนะฮะเออนะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ย adverb ขยายสามอย่างคือหนึ่งขยาย verb
อ่า
ขยาย adjective
อ่า
แล้วขยาย adverb แสดงว่าข้างหลังเป็น
adverb
verb คือ adjective
อืม
ข้างหน้าเป็น adverb ขยาย adjective ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คำตอบข้อไหนเอ่ย adverb อะ
adverb ข้อ C เลย
เก่งมากข้อ C ค่ะ
อืม
แปลอย่างนี้ค่ะก็บอกว่าบริษัท NeoBux เนี่ยนะมีร้านกว่า สามพัน ร้านในอเมริกาแล้วก็ในอีก ยี่สิบห้า ประเทศนะครับโดยที่ its logo คือโลโก้ของมันเนี่ย มันก็ universally recognizable แปลว่ามันถูกจดจำได้อย่างเป็นสากล
อืม
universally คือเป็นสากลทั่วไปนั่นเองนะครับ
อืม
ทีนี้รู้หลักแล้วเนาะ adverb ขยายกี่อย่างสามอย่าง
สามอย่าง
ไปดูข้อต่อไปค่ะจับเวลานะ
มา
เออนะฮะพร้อมนะ สิบห้า วิ
โอเค
พร้อมแล้วไปค่ะ
โอเค อันนี้ carefully เป็น adverb
อ่า
เพราะฉะนั้นก่อนเมื่อกี้ adverb ขยาย verb ad- adverb ขยาย adjective adverb ขยาย adverb ด้วยกันเอง ข้างหน้าก็คือ adverb หา adverb เลย คือข้อ C ค่ะ
ถูกต้องเก่งมากข้อ C กี่วิคะ สิบห้า วิ ก็ทำได้โดยไม่ต้องอ่านข้างหน้าเลยนะ
ใช่
มองแค่ช่องว่างแล้วข้างหลังถูกปะหลักการทำ grammar ก็แค่นี้ค่ะ มองช่องว่างและหน้าหลังมันก็คือทำได้แล้ว
อืมเห็นแค่นี้ก็ตอบได้แล้ว
แต่จะทำได้อย่างเงี้ยต้องมีกลอน มีเทคนิคถึงจะทำได้
ใช่ ใช่
เห็นปะครูดิวช่วยได้เยอะมากนะคะเขาบอกว่า Pioneer Steel นะฮะ guarantee แปลว่าการันตีได้ว่า all information gathered แปลว่าข้อมูลทั้งหมดที่ถูกได้รับมานะฮะ through this website
อืม
นะครับก็ is used ก็จะถูกใช้อย่าง extremely carefully คืออย่างระมัดระวังสุด ๆ ไปเลยค่ะ ตอบข้อ C เพราะว่า adverb ขยาย adverb ด้วยกันเองได้นะคะ ตอบข้อ C เก่งมาก ข้อ เจ็ด คือเหมือนโจทย์จะยากนะ แต่บอกเลยว่าง่ายมากแน่เลยค่ะ เขาบอกว่า we would like to comment on a recent experience with you that now we have ขีด a customer satisfaction survey นะครับ เธอมี complete มีชั่น มีเติม ed มี ly นะครับอ่ะเธอตอบข้อไหนอ่ะ
หนูเดาเลยนะครูดิวข้อ
เออ
B ไหม
ผิดค่ะนะครับ ข้อนี้นะบอกเขาว่า have นะครับ มี have นำหน้าให้เธอท่องกลอนตามครูดิวนะคะ เห็น have has ที่ไหนเนี่ย ให้กาสิ่งนี้ค่ะเพราะตามครูดิวเห็น have has had
เห็น have has had
แล้วบวกช่องว่าง
แล้วบวกช่องว่าง
ให้กาช่อง สาม
ให้กาช่องสาม
ตามหลังทันที
ตามหลังทันที
อีกทีหนึ่งสามสี่เห็น have has had แล้วบวกช่องว่าง ให้กาช่อง สาม ตามหลังทันทีนะฮะแสดงว่าเห็น have has had สักตัวหนึ่ง
อืม
แล้วบวกช่องว่างให้กาช่อง
สาม
ช่อง สาม คือเติม ed ตอบข้อไหนเอ่ย
C
ข้อ C ข้อเดียวค่ะ
อืมอันนี้คือง่ายเกินไปไหมคะ
ไม่ง่าย
<laughs>
เห็นไหมเธอบอกว่าง่ายเห็นปะ
เออ
บอกว่าง่ายเห็นไหมจริงๆข้อสอบของจริงก็เป็นอย่างนี้แหละ
เราแค่ต้องรู้
แต่ที่บอกว่ายากอ่ะเพราะเธอไม่รู้หลัก
ใช่ แล้วก็ไม่รู้ศัพท์ด้วย
ไม่มีกร ไม่รู้ศัพท์ด้วย ไม่รู้ศัพท์ไม่เป็นไร แต่รู้เทคนิคคือง่ายกว่าเยอะ
อืม
ทำได้ไวกว่าเยอะมากค่ะ เพราะอะไรฉันมีกรก็เลยง่ายอย่างเงี้ยดูข้อถัดไปนะพร้อมยัง
เลิศ พร้อมแล้วค่ะ
สี่สิบห้าวิค่ะ ไป
โอเค อ่านโจทย์ Sam has ช่องว่าง
อืม
อ่ะ อันนี้เห็น have has had แล้ว
อืม
บวกช่องว่างให้การช่องสามตามหลังทันที
อืม
ช่องสามอันนี้คือรู้เลยว่าข้อ สี่
ดูได้ไงข้อสี่อ่ะ
เพราะว่าครูดิวเคยบอกว่าถ้าลงท้ายด้วย n อ่ะคือช่องสาม
อย่างเช่นคำว่า
อย่างเช่น go went gone
อ่า มี n ลงท้ายคือช่องสามตอบข้อ
สาม C ค่ะ
เก่งมากค่ะข้อ C กี่วิคะยี่สิบสองวิปรบมือนะฮะ
อันนี้คือแบบอธิบายไปด้วย
เลิศมาก เออ อธิบายเลยเป็นเรื่องเป็นราว
เออ
อ่าตอบข้อ C written เป็นช่องสามแปลว่าอย่างนี้แปลว่า เก่งมากค่ะ แปลอย่างนี้แปลว่า Sam has written Sam เนี่ยได้เขียนนะฮะเอ่อ application letter คือจดหมายสมัครงาน
อืม
ก่อนที่เขาเนี่ยจะมาที่ออฟฟิศนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตอบข้อ
อืม
C written ค่ะ เก่งมากอ่ะตอบข้อ C เห็น have has had แล้วบอกช่องว่าง ให้กาช่อง
ให้การช่องสาม
สามตามหลังทันท
อ่า
ี ข้อ แปด คือ choice ดู choice แปลได้ปะ
แปลไม่ได้เหมือนเดิมครูดิวแปลไม่ได้สักข้อ
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอ
จริง
อ่าดู choice เขาบอกว่า many people prefer to shop at the Bay department store as it offers a lifetime warranty on purchases
อืม
แปลไม่ออกไม่เป็นไรนะ purchase แปลออกไหมไม่ออกอ่าแปลออกด้วยอ่ะ
ซื้ออืม purchase
ใช่ไหมแปลว่าซื้อนะแต่ว่ามันเติม
ใช่ ใช่
s คือกี่อันกี่อย่าง
หลาย
เสร็จแล้วเติม s แสดงว่ามีหลายอันนั่นแสดงคำที่อยู่ข้างหน้ามันต้องมีกี่อันเหมือนกัน
หลายอัน
หลายอันเหมือนกันค่ะดูนะครับ any of อันนี้คือตัดทิ้งเลยเนี่ยตัดทิ้งค่ะเพราะมีเขาต้องมีคำว่า
อืม
the นำหน้า any of the ถึงจะถูกนะเป็นเป็นสำนวนนะ แต่ถ้าคำว่า each เนี่ยมันแปลว่าหนึ่งอย่าง แต่ละคือมีกี่อย่าง
หนึ่ง
แสดงว่า each มันจะบวกหนึ่งนะฮะ all แปลว่าทั้งหมดมีกี่อย่าง
หลาย
หลายอย่างมันจะบวก สอง ขึ้นไปค่ะ บวก สอง คือหลายอย่างนะ
อืม
ต่อไป every ค่ะ every day คำว่า day เติม s มาคิดก่อน
ไม่เติม
แสดงว่า every นั้นเป็นหนึ่งหรือเป็นสอง
หนึ่ง
อ่ะแสดงว่า every บวกหนึ่งเหมือนกัน ไม่บางคนคิดว่าเป็นสองนะ
อืม
every คือทั้งหมด every คือทุกๆ บางคนคิดว่าเป็นสองไม่ใช่ every บวกหนึ่งนะฮะอ่ะคำตอบข้อนี้คือง่ายมาก
อืม
มีข้อเดียวที่บวกสองค่ะคำที่ตอบเราต้องเติม s เสมอ คือข้อไหนเอ่ย
อ่า C ค่ะ
เก่งมาก
อื
all purchases เพราะอะไร
ม
มองข้างหน้าให้เป็นว่าบวกหนึ่งบวกสองแค่นี้กาได้เลยอ่ะแปลอย่างนี้นะครับ แปลว่าหลายคนเนี่ยชอบไปช็อปที่ The Bay Department Store เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน offer เนี่ยมีการันตี warranty รับประกันนะฮะ ให้ all purchases คือให้กับการซื้อทั้งหมดเลย
ง่ายมาก
ง่ายไหมปะ
ง่ายมาก
หลักการบวกหนึ่งบวกสองแค่นั้นเอง
ใช่ โอเค เข้าใจแล้วคุณดิว
อ่ะมาดูต่อนะ ข้อต่อไปข้อสอบจริงยากนะคะโอเค
โอเค
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปค่ะ สี่สิบห้า วิ
อ่ะ ดูที่โจทย์ก่อน โอเค
อืม
เห็นช่องว่างปุ๊บ ดูหลังช่องว่างคือ passenger
อ่าฮะ passenger ทำไม
ไม่เติม s
ไม่เติม s ค่ะมีคนเดียวนะ
เพราะฉะนั้นดู choice ใช่ คนเดียว
อ่า
every every คือบวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
เอาตอบได้เลยคุณดิว
อ่าแล้ว all ล่ะ
อ๋อคือบวกสอง
และ many อ่ะ
สอง
บวกสอง much อ่ะ
นับไม่ได้
โอเคต่อข้อไหน
ข้อหนึ่งข้อ A ตอบเลย
<laughs> ถูกต้องเก่งมากค่ะ กี่วิคะเอาไม่ได้จับค่ะ เลิศนะคะเออนะคะเลิศ
เออ ยังไงก็ไม่เกิน สี่สิบห้า วิ
แต่ไม่แต่ถ้าดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะทีมไม่ได้จับ แต่ว่าดูตรงนี้นะคะ ไม่เกิน สี่สิบห้า วิแน่นอนเลยนะคะ
เออ
เนาะ
ใช่ โอเค
ไปต่อข้อ เก้า ค่ะเขาบอกว่า the newspaper editor Mister Lim นะคะ has invited a distinguished architect to write about home design
อื ม
home design เป็นอะไรคะ เป็นคำนามแปลว่า
คำนาม
การออกแบบบ้านถูกไหมเป็นเนี่ยคำว่า
ออกแบบบ้าน
he ทุกคนหาจำไว้เลยนะ he เป็นประธานค่ะ บวก verb นะคะ him เป็นกรรม his จะบวกคำนาม himself จะมีคำว่า by นำหน้าทำไมคุณดิวหนูจำจำจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม
อืม จำไม่ได้
ไม่ได้ท่องก่อนค่ะ มีก่อนด้วยนะ
อ่า
อ่ะพูดตามคุณดิวค่ะ he she หน้าที่ประธานพูด
he she หน้าที่ ประธาน
him her เป็นกรรมตามหลังกริยา
him her เป็นกรรมตามหลังกริยา
his her บวกนามทุกเวลา
his her บวกนามทุกเวลา
เห็น by อยู่หน้ากา self ทันที
เห็น by อยู่หน้ากา self ทันที
อีกรอบหนึ่งค่ะคุณดิบร้องนะคะสามสี่ he she หน้าที่ประธาน him her เป็นกรรมตามหลังกริยา
he she หน้าที่ประธาน him her เป็นกรรมตามหลังกริยา his her บวกนามทุกเวลา
his her บวกนามทุกเวลาเห็น by อยู่หน้ากา
กา self ทันที
self ทันทีแค่ปะแสดงว่า he she เป็นประธานค่ะ บวก verb เสมอนั่นเองค่ะ
อ่ะ
him เนี่ยเป็นกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอยู่หลัง verb ค่ะ v จุดข้างหน้า his his her บวกนามทุกเวลา มีคำนามตามหลังคือบวก n จุดค่ะ ส่วน himself เห็น by อยู่หน้ากา self ทันที จากกา
อืม
self ต้องมีคำว่า by นำหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ home design เป็นคำนาม
อืม
ตอบข้อไหนคะ
ข้อ C ค่ะ
เก่งมากข้อสี่ค่ะ his home design นั่นเองนะคะ
อืม ง่ายมากคุณดิว
เห็นไหมง่ายเนาะเขาบอกว่า
ง่ายมาก
บริษัทเนี่ยเขาบอกว่าบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เนี่ยคุณลิมนะ ก็ได้เชิญสถาปนิกค่ะ มาเขียนเกี่ยวกับการออกแบบบ้านของเขา ก็ his บวกคำนามตอบข้อ
อืม
C ค่ะ
โอเค
ข้อต่อไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว หนูจำก่อนเมื่อกี้ได้เลยจำง่ายได้คุณดิว
ได้ไหมเออนะคะ อ่ะพร้อมแล้วนะสิบห้าวิจับค่ะ
โอเค อันนี้เห็น by อยู่หน้าบวกช่องว่าง ท่องก่อนเมื่อกี้
อืม
he she หน้าที่ประธาน
he she หน้าที่ประธาน him her เป็นกรรมตามหลังกริยา
him her เป็นกรรมตามหลังกริยา his her บวกนามทุกเวลาเห็น by อยู่หน้ากา
his her บวกนามทุกเวลาเห็น by อยู่หน้ากา self ทันทีตอบ
self ทันที ข้อ C ค่ะ
ดูได้ไงอ่ะ
เพราะว่าเห็น by อยู่หน้ากา self ทันที
ถูกต้องตอบข้อ C กี่วิคะเนี่ย สิบเจ็ดวิเออนะฮะ
อ๋อ เลิศ
ไม่เลวนะเก่งมากเลยอ่ะข้อ C ค่ะ
หนูได้คะแนนเยอะแล้วคุณดิววันนี้
อ่าส่วนข้อข้อ A เนี่ยคำว่า their แปลว่าพวกเขานะฮะก็แปลว่าของพวกเขาให้บวกคำนามนะคำว่า they เป็นประธานค่ะบวก verb เสมอนะคะและ themselves ต้องมี by ข้างหน้าถึงจะกาได้
อืม
แล้วก็ their เติม s ไม่ต้องมีคำนามตามค่ะ
รู้สึกว่า คือเรื่องพวกนี้หนูลืมไปหมดแล้วครูดิว
อ่า
หนูจำอะไรไม่ได้เลยเอาจริงๆ
อืม
พอมีเทคนิคกลอนปุ๊บก็คือจำแค่กลอนแล้วก็ตอบได้เลย
เห็นปะต้องแปลไหม
แบบไม่ต้องแปลไม่ต้องแปลด้วย
ไม่ต้องแปล
vocab ก็ไม่รู้
อืม
รู้แค่แบบคำพื้นฐานอะไรเงี้ยก็ตอบได้เลย
อ่าแต่ต้องมีกลอนช่วยนะ
ใช
มีก่ลอนหรือจังหวะการเคาะจังหวะอะไรเงี้ยครูดิวช่วยได้
อืม มันช่วยให้จำได้ง่ายขึ้นจริงๆนะครูดิว
ถูกต้องค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสอบได้โดยไม่ต้องแปลเนี่ย
อืม
ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น
อ่า
ถูกปะมันไวและมันก็ใช้ได้จริง
ใช่ อืม
ถูกไหมซึ่งกลอนทั้งหมดนี้นักเรียนคะอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่าคอร์ส TOEIC สองพันยี่สิบสาม นะของครูดิวนะฮะในบรรดาหนังสือทุกเล่มของครูดิวนะฮะหนังสือ
อืม
TOEIC เนี่ยเป็นหนังสือที่มีกลอนและก็เพลงเยอะสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสอบได้แบบน้องแนทนะฮะต้องมีกลอนช่วยเสมอ
อ๋อ ในหนังสือครูดิวนี่มีกลอนครูดิวประมาณกี่กลอนอะคะ
ประมาณเกือบร้อยกลอนอะ
แสดงว่า
จังหวะด้วยนะ
อืม
มีกลอนจังหวะปนกันเกือบร้อยกลอน แสดงว่าทุกหัวข้อ TOEIC ทุกหัวข้อ grammar กลอนมีทุกหัวข้อแน่นอน
อืม แต่บางคนอาจจะกังวลว่าแบบ
อืม
ไม่ต้องจำ tense แต่ต้องมาจำกลอน แต่จะบอกว่าจำกลอนอะง่ายกว่าเยอะ
ง่ายกว่าเยอะ
แถมจำแบบร้องไม่กี่ครั้งก็คือเข้าหัวไปแล้ว
คืออย่างนี้ อ่านหนังสือหนึ่งหน้า
อืม
สรุปเป็นกลอนได้แค่แบบสี่บรรทัดอะเอาอะไรอะ
โอ้โหเอากลอนสิ
เอากลอนสี่บรรทัดสิคะแล้วทำได้เลยเห็น่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้นะคะเราสามารถสั่งซื้อได้เธออ่ะ
ใช
TOEIC คอร์สนี้นะการันตีผลที่เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนค่ะเป็นคอร์สที่แบบว่าตั้งแต่ให้เราเลือกแต่หนึ่งเดือนไปจนถึงหนึ่งปีเลยนะคะเราสามารถเลือกเวลาได้ค่ะ
อืม อืม ใครอยากรีบสอบหรือสอบมีเวลาติวเยอะติวมากก็เลือกได้เลย
ใช่คือแล้วก็คนที่แบบติวไวสุดคือสองสัปดาห์ก็จบแล้ว
เราได้กี่คะแนนครูดิว
เขาได้แปดร้อยสิบคะแนนด้วยนะ
อันนี้คือทำได้จริง
มีรีวิวให้เรียบร้อยแล้วค่ะจริง
ขอแอดมินดูรีวิวได้เลย
ตามได้ขอแอดมินดูได้เลยค่ะ
เรื่องจริง
สองสัปดาห์คะแนนแปดร้อยสิบคะแนนแต่มาตรฐานเนี่ยคอร์สนี้ TOEIC นะฮะจะการันตีที่เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนน
อืม
ถ้าไปสอบมาแล้วไม่ถึงนะฮะมาขอเรียนฟรีต่อได้เลยไม่เสียตังค์เพิ่ม
โห
ใช่นะครับเนี่ยนักเรียนคะ TOEIC มีสองเล่มนะเล่มแรกจะมีลายสีชมพูนะฮะเป็นเกี่ยวกับ grammar ค่ะมีกลอนให้ครบเลยเล่มสองเป็นลายสีส้มเนี่ยเป็นหนังสือที่สอนข้อสอบทั้งหมดเลยแสดงว่า
อืม
การันตีผลที่เจ็ดร้อยสิบและได้เรียนครบเจ็ด part ใน TOEIC แน่นอนค่ะ
ก็คือได้ลองทำข้อสอบในคอร์สนี้
เยอะมากกว่านี้เยอะมากบอกเลยว่านี่แค่สิบข้อ
ตายละ ครูดิวแล้วถ้าไม่มีพื้นฐานล่ะคะ
ไม่มีปัญหาสอบไม่มีปัญหาเรียนได้เถอะเพราะว่าตั้งแต่ต้นครูดิวสอนเรื่อง
แบบเรียนได้ไหมอ่ะ
grammar ตั้งแต่ต้น A and the เลย
อืม
จนถึงสามารถสอบได้เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนน
ดีมากอ่ะ
เพราะเนี่ยพื้นฐานเป็นศูนย์ไม่พื้นฐานเลยก็สามารถเรียนได้นักเรียนค่ะใครสนใจคอร์ส TOEIC นะคะให้เธอคลิกลิงก์ด้านล่างนี้หรือไม่ก็ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะตอนนี้ราคาพิเศษมากค่ะใครที่อยากให้ครูดิวสอนหัวข้อไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาค่ะรับรองครูดิวนะฮะจะไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เอามาเป็นไอเดียในการทำคลิปหน้านะคะก่อนลาจากกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กับครูดิวด้วยนะฝากติดตามช่องครูดิวช่องใหม่ TikTok Instagram Facebook
ให้หมด <laughs> search ครูดิวให้หมดทุกที่
search ครูดิวค่ะ แค่ search ว่าครูดิว ก็เจอครูดิวทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มแน่น่อนค่ะ
อา โอเค
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
เจอกันใหม่ค่ะครูดิว สนุกมาก
จะมาทดสอบอีกไหม
ครูดิว มา
เดี๋ยวมา <laughs>
ง่าย มา ได้สาระเยอะมากคลิปนี้
โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ